Tu peux enchaîner celui-là pour maman. Faire tout ça. Enchaîner bien. Merci. Voilà, je fais à peu près ici. Voilà. Enchaîne.
Maintenant, on fait quoi?
Maintenant, euh, sorti celui-là. Maintenant, on va faire comme ça.
Ah, mais t'as déjà commencé?
Hein? Tu as déjà commencé hier ou ce matin, je sais pas. Ce matin, je crois. On fait comme ça. On fait comme ça. Tu vois?
Pourquoi tu fais trois?
C'est que pour faire les espaces, espace, pêche.
Quoi l'espace?
Ok, on fait ça.
Je vais que j'aille chercher le volant. Voilà, chercher le volant. Casse pas, casse pas. C'était.
Mais j'avais mis un plus haut. Mais là, du coup, t'enlèves les...
Mm. C'est beau. Ok. Bien. Attends, attends. On les ferme pas. Tac, tac. Tac, tac, tac. Je ferme tout de...
De quoi?
Je ferme la vidéo. Hop, voilà. Ici.
C'est pas fait.
Oh, bientôt fini.
Bientôt fini.
Ah.
Bien, bien.
Tant qu'il rentre. Normalement, il devait rentrer comme ça, mais...
Ouais.
Bientôt fini. On a fini.
On a fini. Nickel. Ouf. Ouais.
Elle est
Top.
nickel.
Super. กัดน้ำเพชรสั้นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆน้ำเพชรสั้นไว้เถอะใส่ผ้าเฮ็ดเองเด้เพื่อนๆ
Sur.
ต่อครับชีอันนี้สั้นน้ำเพชรเองเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอันนี้สั้นน้ำซื่อสั้นอันนี้น้ำซื่อมาเนาะอันนี้น่าจะน้ำซื่อไม่แบบบางเนี่ยมาสี่อันเนาะค่ะเนาะอันละสองยูโรยี่สิบอันนี้เป็นอันหนาขึ้นมาจักหน่อยเนาะค่ะสองยูโรเจ็ดสิบน้ำก็ซื้อมาสี่อันแต่ว่ามันน้ำใส่บ่หมดนะเพื่อนๆเนาะน้ำใส่บ่หมดทั้งหมดน่าจะประมาณเท่าใด <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะเอาค่ะน้ำ <laughs> น้ำอยู่กับโนเอน้ำซื้อไม้มาทั้งหมดน่าจะไม้ชิ้นใหญ่สิบยูโรเนาะค่ะไม้ชิ้นน้อยนี่น่าจะประมาณแปดยูโรเนาะค่ะก็สิบแปดยูโรน้ำก็ซื้อน็อตมาอีกเอ่อกับมันก็ใส่บ่หมดนะเพื่อนๆก็ได้ซื้อมาได้ครึ่งใส่ได้บ่ถึงครึ่งอะ <laughs> ก็ประมาณห้ายูโรอะเพื่อนๆก็ใส่ได้บ่ถึงครึ่งก็ตีไปสองยูโรก็ยี่สิบยูโรแล้วค่ะเพื่อนๆเอ่อชั้นที่น้ำเฮ็ดเนี่ยเนาะก็น้ำอันนี้อันข้างหลังเพื่อนๆน้ำซื้อมา สี่สิบห้ายูโรนะ มันก็ใหญ่กว่ากัน มันก็แข็งแรงกว่ากันแหละเพื่อนๆเอามาไว้ได้ใส่ต้นไม้เนาะ แล้วก็น้ำก็จะเฮ็ดไว้ได้ใส่ต้นไม้ของน้ำอีกเนาะค่ะเนาะ ก็นั่นล่ะน้ำก็แต่งตกแต่งบ้านบ่ทันแล้วมื้อนี้ ลูกชายก็สิไปนอนภูเขา <laughs> ฮะ Tu vois, tu vas dormir dans la montagne.
Oui, quoi? Ah oui, je...
<laughs> Je sais pas si soir ou demain.
Demain.
Demain. Ouais. น้ำก็สิได้นอนผู้เดียว <laughs> ลูกๆปิดเทอมเด้อเพื่อนๆเด้อ น้ำก็ตกแต่งบ้านได้นิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็เป็นต้นไม้น้ำซื้อมาใหม่เนาะค่ะ น้ำเอิ้นว่าเดมโบ เดมโบมันเป็น มันบ่ได้ชื่อว่าเดมโบเด้อเพื่อนๆ มันชื่อว่าหูช้างเนาะค่ะเนาะ น้ำเคยเบิ่งหนังการ์ตูนเรื่องเดมโบ มันเป็นหูช้าง ช้างมันจะมีหูอันใหญ่แล้วมันก็บินได้อะ เขาเอิ้นว่าเดมโบ น้ำเขาเอิ้นว่ามัน เอิ้นต้นไม้นี้ว่าเดมโบ น้ำก็จะซื้อมาอีกจักสองสามต้นอยู่ค่ะ อันต้นไม้ที่มันหายากอะนะ น้ำก็รดน้ำต้นไม้ของน้ำเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งเทื่อ เนาะค่ะพวกต้นกระบองเพชรก็โดนๆก็รดเทื่อนึง เดือนหนึ่งรดเทื่อนึงก็ได้เด้อเพื่อนๆ <laughs> นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆน้ำก็พาเพิ่นน้ำอาจจะบ่ได้เฮ็ดวิดีโอยาวเนาะค่ะเนาะน้ำก็พาเพื่อนๆมาเฮ็ดอ่าชั้นวางของกับน้ำเนาะค่ะเนาะ ชั้นวางของง่ายๆก็เฮ็ดบ่บ่ได้เฮ็ดยากเนาะค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากเฮาบ่แม่นฝีช่างฝีมือเนาะอ่ะวันนี้น้ำก็จะขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหนุ่ย
Bye bye.
บ๊ายบายครับ
Bye bye, Cap.
สวัสดีครับ
Bye cap.